สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หนึ่ง นะคะ วันนี้ เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้เรามาถึงกันที่บทที่หก บทที่หก เรื่องแผนภูมิรูปภาพ ซึ่ง ไม่ยากนะคะ ก็คือหมายความว่าแผนภูมิรูปภาพเนี่ยก็คือการนำรูปภาพมาแสดงจำนวนข้อมูลต่างๆนั่นเอง ทีนี้ มันจะมีการแสดงข้อมูลในลักษณะอย่างไรนั้น เราจะมาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกัน คุณครูจะสอนโดยการให้นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัด เพื่อให้นักเรียนเข้าใจนะคะ เพราะว่าเนื้อหาจริงๆมันไม่ยาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มทำแบบฝึกหัด และทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันสำหรับเรื่องแผนภูมิรูปภาพนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เอาละค่ะ ทีนี้เราก็มาในที่ แบบฝึกหัดกันเลยนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือ แบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่หนึ่งขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะคะ เราจะมาเริ่ม กันเลยนะคะ บทที่หก เรื่องแผนภูมิรูปภาพ การอ่านแผนภูมิรูปภาพอย่างง่าย วิธีการนั้นก็คือว่าเรามาดูที่คำชี้แจงค่ะ คุณแม่ซื้อผลไม้ชนิดต่างๆ ดังนี้ มีอะไรบ้าง มีส้ม มีแอปเปิ้ล มีกล้วยนะคะ ซื้อส้มมากี่ผล นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผล ซื้อแอปเปิ้ลมากี่ผลคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แอปเปิ้ลสี่ผล ซื้อกล้วยมากี่ผลคะ หนึ่ง สอง สาม ซื้อมะม่วงมากี่ผลคะ หนึ่ง สอง เอาละเรามีข้อมูลแล้วว่าคุณแม่ซื้อผลไม้ ชนิดต่างๆ ซื้อมาทั้งหมด สี่ ชนิด มีแอปเปิ้ล กล้วย ส้ม และก็มะม่วงนะคะ ทีนี้ให้เรามาทำการระบายสีผลไม้ในแผนภูมิรูปภาพให้เท่ากับจำนวนที่คุณแม่ซื้อมา เอาละค่ะ ทีนี้ ตอนตรงนี้นั่นคือเป็นแผนภูมิ เป็นแผนภูมิแล้ว แบบนี้เขาเรียกว่าแผนภูมิที่จะแสดงจำนวนว่าคุณแม่ซื้อผลไม้แต่ละชนิดมาเท่าไหร่ ทีนี้คำชี้แจงเขาบอกว่าให้เราระบายสีผลไม้ในแผนภูมิ เราก็มาดูว่าแอปเปิลกี่ผล เมื่อกี้เรานับแอปเปิลได้สี่ผล เราก็ระบายแอปเปิลแค่สี่ผลนะคะ เอ่อ ส้มกี่ผลคะ ส้มทั้งหมด ห้าผล เราก็ระบายส้มห้าผล กล้วยกี่ผลคะ กล้วยสามผลเราก็ระบายกล้วยแค่สามผล มะม่วงสองผลเราก็ระบายมะม่วงแค่สองผลนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ ต่อไปเมื่อนักเรียนระบายสี ในแผนภูมิรูปภาพเสร็จเรียบร้อย นักเรียนก็มาตอบคำถาม คุณแม่ซื้อแล้วเว้นช่องว่างไว้ว่ามากที่สุด คุณแม่ซื้ออะไรมากที่สุดจากแผนภูมิรูปภาพที่เราได้ระบายสีไปแล้ว เราระบายสีผลไม้ผลไม้ชนิดไหนมากที่สุด นั่นแสดงว่าให้เราเอาชื่อผลไม้มาใส่ลงในช่องว่างตรงนี้นะคะ ต่อไปคุณแม่ซื้อแล้วก็เว้นไว้น้อยที่สุด เราก็ดูจากแผนภูมิรูปภาพอีกว่าเราระบายสีผลไม้อะไรที่มีจำนวนน้อยที่สุดในบรรดาสี่ชนิดนี้ก็นำชื่อผลไม้มาเขียนลงในช่องว่างนะคะ เอาละค่ะ หน้าต่อไปหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบนะคะ เราก็จะมาดูแผนภูมิรูปภาพต่อไป ก็คือจากในรูปเนี่ยโหล โหลขวดโหลนี้นะคะ มีจำนวนลูกอมอยู่ ซึ่งมีจำนวนลูกอมหลายสีมากนะคะ มีสีชมพู สีน้ำเงิน สีแดง สีเหลืองนะคะ ทีนี้ตอนนี้มันอยู่ในโหลเนี่ย มันยัง สเปะสปะ ไม่รู้ว่าข้อมูลข้างในนี้มีอะไรจำนวนเท่าไหร่ เขาเลยมาทำเป็นแผนภูมิรูปภาพแบบนี้ ว่ามีสีชมพูอยู่ กี่ ลูกอมอยู่กี่อัน มีสีแดงอยู่กี่อัน มีสี น้ำสีฟ้าอยู่กี่อัน สีเหลืองอยู่กี่อันนะคะ ก็คือ ในแผนภูมิรูปภาพนี้จะแสดงจำนวนลูกอมแต่ละสีว่ามีจำนวนเท่าไหร่ เมื่อนักเรียนดูจากแผนภูมินี้แล้ว นักเรียนก็มาตอบคำถามด้านล่างนะคะ คำถามเขาบอกว่าให้วง วงล้อมรอบคำตอบ วงล้อมรอบคำตอบหมายความว่าให้วงที่ลูกอมอะค่ะ คำตอบไหนตรงกับลูกอมสีอะไร ให้เราทำการวงสีนั้นนะคะ อันนี้เป็นการบ้านให้นักเรียนไปดูมาเองนะคะ ดูจากแผนภูมิแล้วมาตอบคำถาม อย่างเช่นยกตัวอย่างว่าลูกอม สีอะไรน้อยที่สุด จากแผนภูมิเนี่ยสีอะไรน้อยที่สุด ยกตัวอย่างนะคะ ก็เห็นจากที่ดูเห็นเนี่ยเขาก็คือสีเหลืองเราก็วงกลมที่สีเหลืองนั่นเองนะคะ ข้ออื่นนักเรียนทำเองนะ เอาละค่ะ การบ้านหน้าต่อไป อีกหน้าหนึ่งก็คือหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นั่นก็คือเอ่อ ให้นักเรียนทำหน้านี้ก็คือ ตรงนี้ก็คือเป็นแผนภูมิรูปภาพแสดงอะไรคะ แสดงจำนวนขนมจีบที่นักเรียนกินในงานเลี้ยงปีใหม่นะคะ โดยมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด ห้า คน มีขุน แก้วตา ต้นกล้า ออมสิน ใบบัว ในแผนภูมิรูปภาพนี้ แสดงจำนวนว่าใครกินขนมจีบไปเท่าไหร่ ใครกินมากที่สุด ใครกินน้อยที่สุด ใครกินเท่ากัน หรือใครกินมากกว่ากันกี่ชิ้น ตรงนี้ให้นักเรียนเอาข้อมูลที่อยู่ในแผนภูมิรูปภาพนี้มา ใส่ลงในคำตอบด้านล่างนะคะ เขามีคำถามก็ให้นักเรียน นำมาใส่ลงใน คำตอบด้านล่างใช่ไหมคะ ครูยกตัวอย่างอย่างเช่นข้อ สามจุดหนึ่ง แผนภูมิรูปภาพนี้แสดงอะไร แสดงอะไรคะ แสดงจำนวนขนมจีบที่นักเรียนกินในงานเลี้ยงปีใหม่ ก็คือเอาบรรทัดนี้มาใส่คำตอบตรงนี้นะคะ เพราะว่าชื่อตรงนี้เนี่ยจะแสดง จะเขียนอยู่แล้วว่าเป็นแผนภูมิแสดงจำนวน นักเรียนที่ กินขนมจีบในงานเลี้ยงปีใหม่ เราก็เอาตรงนี้มาเติม นะคะ เติมตรงนี้นะ ต่อไป ข้างล่างไม่ยากแล้ว ถามว่าต้นกล้ากินขนมจีบกี่ชิ้น เราก็ดูจากแผนภูมิเลยแล้วมาตอบคำถามนะคะ สำหรับวันนี้การบ้านก็มีสามหน้านะคะ คือนักเรียน ได้ สามารถจะหาข้อมูลจากแผนภูมิรูปภาพได้นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวลองไปทำการบ้านดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ